Fokker F27 Friendship เป็นเครื่องบินโดยสารและลำเลียงแบบเทอร์โบพร็อพที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัท Fokker แห่งประเทศเนเธอร์แลนด์ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ประสบความสำเร็จที่สุดในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองด้วยการออกแบบที่เรียบง่ายแข็งแรงและมีความประหยัดในการใช้งานสูง เครื่องบินรุ่นนี้ถูกนำเข้ามาใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่ได้บรรจุเข้าประจำการในกองทัพเรือไทย เพื่อภารกิจหลากหลายทั้งด้านการขนส่ง การลาดตระเวนและการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม ราชนาวีไทยเริ่มนำเครื่องบิน Fokker F27 เข้ามาใช้งานตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 โดยใช้เป็นเครื่องบินลำเลียงหลักในการขนส่งยุทธภัณฑ์และกำลังพลระหว่างฐานทัพเรือในภาคต่างๆของประเทศความสามารถในการขึ้นลงบนรันเวย์สั้นและสนามบินขนาดเล็กทำให้ F27 เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับภูมิประเทศของไทย โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งและเกาะต่างๆที่มีรันเวย์จำกัด Fokker F27 Friendship ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบพร็อพ Rolls-Royce Dart จำนวน 2 เครื่องให้กำลังขับที่เสถียรและมีประสิทธิภาพ สามารถบินได้ด้วยความเร็วประมาณ 460 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการบินมากกว่า 1,700 กิโลเมตร ภายในห้องโดยสารสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 40-50 คน หรือปรับสภาพภายในให้ใช้ลำเลียงสัมภาระหรือยุทโธปกรณ์ได้ตามภารกิจ โครงสร้างเครื่องบินถูกออกแบบให้ทนต่อสภาพอากาศเขตร้อนและความชื้นสูง ซึ่งเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย ในด้านภารกิจเฉพาะทางกองทัพเรือไทยได้นำ Fokker F27 มาใช้ในภารกิจตรวจการทางทะเล การลาดตระเวนค้นหาเรือประมงผิดกฎหมาย รวมถึงภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลอันดามันและอ่าวไทย เครื่องบินรุ่นนี้ยังถูกใช้ในภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ในช่วงภัยพิบัติทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมใหญ่หรือเหตุการณ์สึนามิ แม้ว่าในปัจจุบันเครื่องบินรุ่นนี้จะทยอยปลดประจำการจากราชนาวีไทย และถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า แต่ Fokker F27 Friendship ยังคงเป็นตำนานที่น่าจดจำของกองทัพเรือ เครื่องบินรุ่นนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความทนทาน ความน่าเชื่อถือและความสามารถในการปฏิบัติงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่ท้าทาย นอกจากนี้ F27 ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือทางเทคโนโลยีการบินระหว่างประเทศไทยและประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งช่วยยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของราชนาวีไทยในยุคเริ่มต้นขององค์การพัฒนาอากาศยานขนาดกลาง Fokker F27 Friendship จึงไม่เพียงเป็นเครื่องบินลำเลียงเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างประวัติศาสตร์ด้านการบินของไทย และเป็นอีกหนึ่งหน้าที่จารึกไว้ในตำนานการปฏิบัติภารกิจของกองทัพเรือไทยตลอดหลายทศวรรษที่ผ่าน